สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะครับ วันนี้มาวิชาสังคมศึกษาและก็ประวัติศาสตร์นะครับ ครูไพรวันนะครับ ในเรื่องสังคมศึกษาก็คือเรื่องความหลากหลายทางวัฒนธรรม ครับ ประวัติศาสตร์ก็คือเรื่องเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนและชุมชนนะครับ มาดูนะครับ ในใบงานที่ 5 นะครับ มาดูศาสนาอิสลาม ศาสนาอิสลามมีพิธีกรรมอะไรบ้างครับผม การทำพิธีละหมาดวันละ5เวลา มีอะไรบ้างครับ ก็คือเวลาย่ำรุ่ง 2 เวลากลางวัน 3 เวลาเย็น 4 เวลาพลบค่ำ 5 เวลากลางคืนนะครับ ก็จะมีการได้ยินเสียงละหมาดประมาณ5เวลานะครับต่อวันหนึ่งนะครับ ต่อมาขอไข่พระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนามี อะไรบ้างครับผม ก็คือการเวียนเทียนในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา มีวันอะไรบ้างครับที่เวียนเทียน คือวันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา แล้วก็วันอาสาฬหบูชา นะครับ ต่อมาศาสนาคริสต์ มีอะไรบ้างครับ การไปโบสถ์คริสต์ ในวันอาทิตย์ ครับ เนื่องจากวันอาทิตย์เป็นวันที่ถูกตั้งไว้ให้เป็นวันสะบาโตนะครับเป็นวันที่พระเจ้าให้มนุษย์เข้ามานมัสการ พระเจ้า เพราะวันที่7เป็นวันที่พระเจ้าทรงพักหลังจากการสร้างโลกมา6วันนะครับ ดังนั้นวันอาทิตย์ก็เปรียบเสมือนวันที่พระเจ้าให้หยุดพักจากการทำงานเพื่อมารับกำลังจากพระเจ้านั่นเองนะครับ มาดู วัฒนธรรมจีน วัฒนธรรมจีน ก็คือการรับประทานอาหารโดยใช้ตะเกียบ นะครับ ตะเกียบ นับเป็นมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าอย่างหนึ่งของจีนนะครับ ทั้งยังเป็นอุปกรณ์ในการรับประทานอาหาร ที่ <coughs> มีเอกลักษณ์โดดเด่นในระดับโลก ตะเกียบได้รับการขนานนามจากชาวตะวันตกว่าเป็นอารยธรรมของโลกตะวันออกนะครับคนจีนเริ่มใช้ตะเกียบ ตั้งแต่สมัยราชวงศ์ชาง หรือนานกว่า 3,000 ปีมาแล้วครับ มาดูวัฒนธรรมไทย วัฒนธรรมไทยที่เราเห็นคืออะไรครับก็คือ การแสดงความเคารพ การไหว้ นะครับ ไปลามาไหว้ก็คือมารยาทไทยนะครับ ที่เป็นวัฒนธรรมการทักทาย เวลาพบปะกันหรือลาจากกัน การไหว้เป็นการแสดงถึงความมีสัมมาคารวะ และการให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ นอกเหนือจากการกล่าวคำว่าสวัสดี แล้วยังแสดงออกถึงความหมายการขอบคุณ และการขอโทษ การไหว้เป็นการแสดงมิตรภาพ มิตรไมตรีที่เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม นะครับ มาดู วัฒนธรรมตะวันตก มีอะไรบ้างครับ การรับประทานสเต็กโดยใช้มีด การรับประทาน ให้จับมีดด้วยมือขวา ครับเพื่อตัดแบ่งอาหารให้ใช้ขนาดพอดีให้ได้ขนาดพอดีคำนะครับ และจับส้อมด้วยมือซ้ายนะครับเพื่อช่วยในการหั่น มือขวาจับมีด มือซ้ายจับส้อม แล้วก็หั่นนะครับ พร้อมส่งอาหารเข้าปากด้วยมือซ้ายนะครับ ไม่ใช่มือขวานะครับห้ามใช้มีดส่งอาหารเข้าปากนะครับเพราะจะทำให้อะไรครับ ทำให้มีดไปโดนปากนะครับทำให้บาดแผลได้ ครับ มาดูภาษาไทย การสื่อสารเพื่อให้เกิดความเข้าใจ นะครับภาษาไทยปรากฏครั้งแรกในพุทธศักราช 1826 นะครับ โดยพ่อขุนรามคำแหง และปรากฏอย่างสากล และใช้ในงานของราชการเมื่อวันที่ 31 มีนาคม พุทธศักราช 2476 นะครับ ด้วยการก่อตั้งสำนักงานราชบัณฑิตยสภาขึ้นนะครับ และปฏิรูปภาษาไทยพุทธศักราช 2485 ครับ มาดูเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนในชุมชน โรงเรียนของฉันชื่อ โรงเรียนสุเหร่าสนามกลางลำครับปัจจุบันมีข้าราชการครูจำนวน 11 คนนะครับรวมผอ. 1 คน แล้วก็มีพี่เลี้ยงอีก 2 คนนะครับ แล้วก็มีนักเรียนจำนวน 144 คนนะครับ ประวัติความเป็นมาคร่าวๆนะครับเอาเป็นผู้บริหารดีกว่านะครับนะ ผู้บริหารคือคนที่หนึ่งก็คือนายสุพจน์สุวินัยนะครับ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาตั้งแต่พ.ศ. 2476 นะครับถึง 2477คือคนที่หนึ่งนะครับ ปัจจุบัน นายนิธิกิจชมพูนะครับผู้อำนวยการสถานศึกษา ดำรงตำแหน่งตั้งแต่ปีพ.ศ. 2562 ถึงปัจจุบันนะครับปัจจุบันนี้เป็นผู้อำนวยการของโรงเรียนคนที่ 17 นะครับ ในสัปดาห์นี้ ครูก็ขอจบการบรรยายไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวจะมาเจอกันในใบงานที่ 6 ขอบคุณนะครับ